อัสสลามุอะลัยกุมครับพบกับพวกเราสามคนฟ้า
อัสสลามุอะลัยกุมครับ ตัน
มี่ ผมฟารุก
ผมรุสลัน
และผมซามี่
อยู่ในรายการสวนรัฐจัดให้
จัดให้ สวนรัฐจัดให้วันนี้จะพาคุณผู้ชมไปดูความพร้อมของกิจกรรม Bike for สวนรัฐครั้งที่หนึ่งปั่นสร้างปันสุข คุณฟารุกครับ
ครับ สำหรับเสื้อปั่นของเราเป็นไงกันบ้างครับ สีสันสวยงาม ถูกใจท่านผู้ชมหรือเปล่าสำหรับใครที่ได้รับเสื้อแล้วก็อย่าลืมมาถ่ายอวดกันลงในเพจไบค์สวนรัฐนะครับ
ก็เหลือเวลาอีกไม่กี่วันแล้วนะครับ กับกิจกรรม Bike for สวนรัฐครั้งที่หนึ่ง ปั่นสร้างปันสุข คุณผู้ชมพร้อมแล้วหรือยังครับ
สำหรับช่วงสุดท้ายนี้ก็มาดูรีวิวจากทางบ้านกันนะครับ อันนี้ครับได้เสื้อมาแล้วเสื้อสีสวยมากครับ
สำหรับอันนี้นะครับ ไปรับเสื้อมาเมื่อเช้า เสื้อสวยด้วย
อย่างอันนี้ครับเสื้อสวยมาก เอาเสื้อมาให้เพื่อนๆแล้วชอบมากครับ เพื่อช่วยโรงเรียนแล้วเจอกันงานงานครับ
ก็ขอบคุณทุกข้อความที่ส่งกันเข้ามานะครับ สุดท้ายนี้ขอลาไปด้วยบรรยากาศของคณะครูฝากถึงนักปั่น ต้องขอขอบคุณทุกทีม ทุกท่าน รวมถึงผู้ใหญ่ใจดีด้วยนะครับ เพื่อสร้างสนามเด็กเล่น และพบกัน ยี่สิบแปด สิงหาคม หกโมงครึ่งเป็นต้นไป
สุดท้ายนี้พวกเราสามคนขอตัวลาไปก่อน
แล้วพบกันใหม่
ในโอกาสต่อไป
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ สวัสดีครับ ในนามคณะกรรมการจัดกิจกรรม Bike for สวนรัฐครั้งที่หนึ่ง โดยประธานจัดงานครั้งนี้ ท่านอดีตสกประสิทธิ์รักสลาม และประธานพิธี ท่านอดีตสสสามารถมะนุลีม ร่วมกับคณะครูโรงเรียนสวนรัฐยา ขอเชิญชวนท่านพี่น้องร่วม ปั่นสร้างปันสุขในกิจกรรม Bike for สวนรัฐครั้งที่หนึ่งวัตถุประสงค์เพื่อที่จะจัดสร้างสนามเด็กเล่นเด็กเล่นให้กับ คณะ ให้กับนักเรียนสวนรัฐยาครับผม
ซึ่งคณะครูและนักเรียนโรงเรียนสวนวิทยาพร้อมที่จะปั่นสร้างปันสุขและท่านผู้มีเกียรติแล้วครับพร้อมที่จะปั่นสร้างปันสุขไปกับพวกเราแล้วหรือยัง
ในวันงานนะครับ เริ่มลงทะเบียนตั้งแต่หกโมงครึ่งจนถึงแปดโมงเช้า กิจกรรมในวันงานมีหลากหลายครับ พร้อมกับการจับรางวัลเลขท้ายด้วยครับ
แล้วพบกันวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด สิงหาคมนี้ Bike for สวนรัฐครั้งที่หนึ่ง
อย่าลืม
อย่าลืมนะครับ
ปั่นสร้างปันสุขไปกับพวกเราครับ
ปั่นสร้างปันสุข กับพวกเราครับ
สวนรัฐจัดให้วันนี้จะพาคุณผู้ชมไปดูความพร้อมของกิจกรรม Bike for สวนรัฐครั้งที่หนึ่งปั่นสร้างปันสุข ดูนะคะครูดูดิเนี่ย